หยอกมันนะ
จะเอ๋ เอาแม่มาจ้า เอาแม่มาจ้า <laughs> เอาไว้มาไล่นี่ไหมล่ะมันอยู่ไล่คนอยู่ไล่นี่แล้ว ไง เอาไว้ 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 อาทายว่าเป็นมูนี่มันยืนเดา
<laughs>
อืม อันนี้โผชั่วนี่พอตัว ชั่วตะโผเห็นไหม พออีหลาว่าเลย พออีหลาว่าอีหลาเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนเอาปากกว้างพอหยังเลย เอา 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 เอาช่วยด้วยช่วยกันด้วย จ้า ช่วยกันจ้า อย่าหาย คนหู คนหูอย่าหายเด้อ อย่าคนหู ได้มาคนหูบ่ ได้มาคนหู จ้า คนหูผู้กระแจกันบ่ มันอยากทักความไว้อะไรอยู่
มีแต่สิความติหมา สิความอ่ะความตะข้างขวา
อันนั้นขวาติละ อันนั้นขวาติ
เอาเอาเอา
มันอยากออกกันใด เนี่ย